4 สาขาน่าเรียนที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่จบออกมาแล้วว้าว สาขาแรกคณะวิทยาศาสตร์สาขาจุลชีววิทยา สาขาจุลชีววิทยาแตกต่างจากสาขาชีววิทยายังไง สาขาชีววิทยาเรียนภาพรวมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสาขาจุลชีววิทยาจะศึกษาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กโดยเฉพาะเลยทั้งที่เห็นด้วยตาเปล่าชนิดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าจบออกมาแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้างไปได้ทั้งอุตสาหกรรมอาหารยาแล้วก็ด้านสุขภาพเลย สาขาที่2สาขาการศึกษาตลอดชีวิตการนำความรู้ด้านการศึกษามาพัฒนามนุษย์และสังคมสาขาที่3นะสาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยเป็นการนำศาสตร์มาผสมผสานกันครับแล้วก็มาคาดคะเนความเสี่ยง แล้วก็เหตุการณ์ที่เป็นไปได้ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วประเมินออกมาเป็นรูปแบบผลลัพธ์ทางการเงิน มาถึงสาขาสุดท้ายกับสาขาการจัดประชุม นิทรรศการและงานอีเวนต์นะฮะลองศึกษาข้อมูลกันดูนะฮะถือเป็นสาขาที่น่าสนใจและมาแรงทีเดียวนะครับ ปัจจุบันมีคณะมากมายผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดและมีหลายสาขาวิชาที่เราไม่รู้ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรจบมาทำงานอะไรนะครับสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครูนู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเอง4สาขาน่าเรียนที่คนไม่ค่อยรู้จัก แต่จบออกมาแล้วว้าว มาฟังกันครับ สวัสดีครับน้องๆอยู่กับโค้ชพี่โจ้นะครับกับรายการนี่โค้ชเอง รายการที่จะมาตอบสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบ และถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลการศึกษาดีๆแบบนี้ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด follow IG Instagram ของ U Passion Group กันไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่สาขาแรกกันเลยดีกว่านะครับกับคณะวิทยาศาสตร์สาขาจุลชีววิทยานะครับหลายคนอาจมีความสงสัยว่าสาขาจุลชีววิทยาแตกต่างจากสาขาชีววิทยายังไงเดี๋ยวพี่โจอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับสาขาชีววิทยาเป็นสาขาที่เรียนภาพรวมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์พืชและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างเช่นสาหร่ายหรือว่าแพลงก์ตอนด้วยนะครับก็จะคล้ายๆกับตอนที่น้องเรียนมัธยมปลายนะครับแต่ว่ามันจะมีความลงลึกแล้วก็มีรายละเอียดมากกว่านะครับส่วนสาขาจุลชีววิทยาถือเป็นสาขาย่อยสาขาหนึ่งของสาขาชีววิทยานะครับจะศึกษาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กโดยเฉพาะเลยทั้งที่เห็นด้วยตาเปล่าเช่นเห็ดหรือราบางชนิดและชนิดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเช่นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสนะครับหรือสาหร่ายบางชนิดเป็นต้นนะครับสาขาจุลชีววิทยานะครับจะศึกษาทั้งประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้นะครับแล้วพัฒนามาใช้ในองค์การทั้งอุตสาหกรรมและยานะครับรวมถึงการรักษาโรคต่างๆด้วยนะถ้าน้องนึกภาพไม่ออกยกตัวอย่างเช่นการศึกษาการเน่าเสียของอาหารเนี่ยจากจุลินทรีย์ต่างๆก็จะมีผลในการที่จะมาศึกษาวิธีการเก็บรักษาอาหารนะรวมถึงการถนอมอาหารด้วยนะครับหรือกระทั่งจุลินทรีย์บางชนิดที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ของเราอย่างเช่นเราได้ยินกันบ่อยๆเลยจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสที่อยู่ในพวกนมเปรี้ยวหรือในพวกชาหมักที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับก็มาจากการศึกษาของสาขาจุลชีววิทยานี้เช่นเดียวกันครับสาขาจุลชีววิทยาไม่ได้เรียนแค่ด้านอาหารอย่างเดียวนะครับยังรวมถึงการศึกษาทั้งเรื่องแบคทีเรียและก็ไวรัสต่างๆในเรื่องของสุขภาพสาธารณสุขและการแพทย์อีกด้วยนะครับ จบออกมาแล้วสาขาจุลชีววิทยาสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับ หลายอย่างเลยนะ น้องสามารถไปได้ทั้งอุตสาหกรรมอาหารยาแล้วก็ด้านสุขภาพเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผนก QC R&D นะครับหรือเจ้าหน้าที่ในห้องแลบก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับถามว่าสาขาชีววิทยากับจุลชีววิทยาอันไหนน่าเรียนกว่ากัน พี่บอกเลยนะว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ถ้าน้องชอบทำงานในสายวิชาชีพที่มีความชัดเจนนะ ก็แนะนำเป็นสาขาจุลชีววิทยาก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องชอบเรียนศึกษาในภาพกว้าง เป็นนักวิจัยแล้วเอาความรู้ของเราไปสามารถต่อยอดได้ในหลาย ๆ ทาง อันนี้ก็สาขาชีววิทยาอาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับทั้งสาขาชีววิทยาและจุลชีววิทยานะครับมีเปิดสอนหลากหลายมหาวิทยาลัยเลยนะครับมหาวิทยาลัยชั้นนำมีเพียบเลยนะอย่างมหิดลจุฬาลาดกระบังศิลปากรบางมดนะครับลองศึกษากันดูได้เลยนะว่าที่ไหนมีเปิดสาขาอะไรบ้างนะครับ มาถึงสาขาที่ 2 กันดีกว่านะครับกับสาขาการศึกษาตลอดชีวิต เอ๊ะฟังชื่อแล้วสาขานี้จะต้องเรียนไปตลอดชีวิตไม่มีวันจบปริญญาใช่ไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วสาขานี้เรียนหลักสูตรปริญญาตรี4 ปีเหมือนปกติเลยจบออกมาจะได้เป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาการศึกษาตลอดชีวิตนะแล้วมันเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับสาขาการศึกษาตลอดชีวิตจะเป็นการนำความรู้ด้านการศึกษามาพัฒนามนุษย์และสังคมโดยเป็นการส่งเสริมกระบวนการการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมนะครับแล้วก็การอบรมหลักสูตรต่างๆให้เหมาะสมกับช่วงวัยนะครับให้สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนั่นเองนะฮะแล้วจบการศึกษาตลอดชีวิตมาสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับไปได้หลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับหรือว่าน้องจะอยู่ในหน่วยงาน CSR ของบริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆก็ได้นะครับในส่วนของการจัดกิจกรรมให้กับชุมชนและสังคมนะฮะหรือว่าน้องอยากจะมาเป็นสายนักวิชาการด้านการศึกษารวมไปถึงนักวิชาการนะครับด้านการพัฒนาสังคมและมนุษย์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าน้องอยากจะมาทางสายการศึกษานะครับเป็นนักวิชาการส่งเสริมด้านการศึกษารวมไปถึงนะครับการพัฒนาชุมชนและสังคมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสาขาการศึกษาตลอดชีวิตนะครับเปิดที่แรกเลยคือที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีบางมหาวิทยาลัยนะครับเริ่มเปิดตามมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันเรื่อยๆนะครับถือเป็นอีกหนึ่งสาขาที่น่าเรียนทีเดียวนะครับ มาถึงสาขาที่3นะครับกับสาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยเอ๊ะฟังดูแปลกมากเลยนะครับบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะสาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Actuarial Science นะครับเป็นการนำศาสตร์มาผสมผสานกันระหว่างคณิตศาสตร์สถิติศาสตร์ประกันภัยนะครับกฎหมายและการเงินเศรษฐศาสตร์อีกหลายๆด้านโดยจะนำความรู้ด้านต่างๆมาผสานกันนะครับแล้วก็มาคาดคะเนความเสี่ยงแล้วก็เหตุการณ์ที่เป็นไปได้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วประเมินออกมาเป็นรูปแบบผลลัพธ์ทางการเงิน ฟังแล้วดูแปลกใช่ไหมครับพี่โจ้ขออธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับเขาจะมีการรวบรวมข้อมูลด้านต่างๆนะครับแล้วใช้สถิตินี่แหละมาเป็นการคำนวณว่าถ้าสมมติว่ามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเสี่ยงแบบใดได้บ้าง 1 2 3 4 และสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันออกมาอยู่ในรูปแบบผลลัพธ์ทางการเงินนะครับค่าความเสียหายต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นแล้วแต่ละเคสนะเราต้องมีการชดใช้เท่าไหร่นะครับเพื่อพอเข้าใจออกมาเป็นผลลัพธ์ทางการเงินทั้งหมดแล้วสามารถสร้างเป็นโมเดลธุรกิจนะครับในการออกกรมธรรม์ของประกันภัยได้ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยประกันภัยนะครับหรือว่าสินไหมตอบแทนต่างๆได้นะฮะถือว่าเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะยากท้าทายแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับบริษัทประกันภัยต่างๆตอนนี้ก็ต้องการตัวนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแทบทั้งสิ้นเลยนะฮะจบสาขานี้มาสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนเลย1น้องก็เป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับ2นะครับน้องจะเป็นนักจัดการความเสี่ยงนะครับ3นักวิจัยและประเมินผลต่างๆนะฮะหรืออันที่4คือน้องสามารถเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กับบริษัทและองค์กรต่างๆได้เช่นเดียวกันครับสำหรับสาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับไม่ได้เปิดหลายที่นะครับมีที่ไหนบ้างนะอย่างเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะอยู่ในคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์นะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับส่วนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็จะมีอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับแต่ของมหิดลอันนี้เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะจ๊ะ มาถึงสาขาสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับกับสาขาการจัดประชุมนิทรรศการและงานอีเวนต์นะฮะฟังดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับและพี่บอกเลยว่าเป็นสาขาที่ถือว่าตอบโจทย์มากๆในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในประเทศที่ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางในการจัดนิทรรศการจัดงานอีเวนต์และจัดกิจกรรมต่างๆนะครับและประเทศไทยเราก็มีบริษัทอีเวนต์ที่ดังติด1ใน 10 ของโลกด้วยนะครับในการจัดกิจกรรมแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะการเรียนสาขานี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ธุรกิจสมัยใหม่รวมไปถึงธุรกิจไมซ์ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะครับสาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับเป็นสาขาที่เรียนกระบวนการทุกรูปแบบเลยในเรื่องของการจัดกิจกรรมจัดงานนิทรรศการต่างๆงานเปิดตัวสินค้านะครับหรือที่เราเรียกกันว่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ยแหละนะครับตั้งแต่กระบวนการแรกการออกแบบการออกบูธทุกอย่างเลยนะครับเรียกว่าครบวงจรจบในที่เดียวเลยนะครับสำหรับสาขานี้อาจจะเปิดแค่ไม่กี่ที่นะครับอย่างรัฐบาลเองก็มีอย่างเช่นมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับหรือทางเอกชนนะครับก็จะมีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับลองศึกษาข้อมูลกันดูนะฮะถือเป็นสาขาที่น่าสนใจและมาแรงทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับสาขาวิชาที่พี่โจ้นำมาฝากกันนะครับและถ้าใครยังมีสาขาไหนอยากจะทราบข้อมูลอะไรอีกสามารถเขียนมาที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับรวมถึงสามารถ direct IG ของ Instagram U Passion มาด้วยนะครับและถ้าน้องไม่อยากพลาดข้อมูลการศึกษาดีๆแบบนี้ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Follow IG กันด้วยนะครับวันนี้โค้ชพี่โจ้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าไปแล้วบาย สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครูนู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเอง วันนี้มาในรูปแบบของหนังสือแล้วนะครับ วางขายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไปจับจองกันนะ